สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่การ live streaming กันต่อครับ โอ้โห
ดุเดือด
ใจหายใจคว่ำครับพี่น้องครับ โอ้โหผมยืนอยู่ข้างหลังนี่แบบลุ้นน่าดูเลยครับ เพราะมันถ่ายทอดสดออกฟรีทีวีนี่โอ้โห ใส่กันไม่ยั้งเลยฮะ
ยับมาใส่กันยับมา
โอ้โห ก็ เอาใจช่วยพี่น้องนักแข่งนะครับไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วครับ ปลอดภัยนะครับ
ระบบ safety นะของนักแข่งเองตอนนี้ก็เรียกว่า
คือ
ต้องเอาร่างกายเป็นหลักนะถ้าเห็นไหมครับแข่งขันขอให้จบกันในสนามนะฮะ
ถูกต้องครับ เอาจริง ๆนะครับคือผมก็เหมือนเป็นครอบครัวผมไปแล้ว <laughs> เป็นห่วงทุกคนนะครับ อยากให้รถจบดีๆ สวยๆนะครับ แต่ว่าเข้าใจครับ race accident นะครับ มันกดดันนะครับ อ่ะมาดูในรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น F2 F4 F5 นะครับทำการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด 6 รอบสนามด้วยกันนะครับ รุ่นนี้นี่
F2 ก็คือรถยนต์ขับเคลื่อน2ล้อหน้าเทอร์โบขับ4นะ
ครับ
F4 ก็ขับเคลื่อน4ล้อแล้ว F5 ขับเคลื่อน2ล้อหลังนะฮะ
ครับผมก็มีพี่น้องนักแข่งหลาย ๆ คนที่สนิทกันเยอะแยะเลยนะฮะในรุ่นนี้นะครับ
ครับ มีรถแข่งทั้งหมด20คัน
ครับ 20 คันนะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวรอให้เขาเข้ากริดสตาร์ทกันก่อนนะครับอ่ะใครที่ยังอยู่ครับช่วยกดแชร์กันนิดนึงครับ มากดแชร์กันอีกนิดนึงครับ เราผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทั้งหมด13 รุ่น เรายังเหลืออีก 5 รุ่นด้วยกันของวันนี้นะครับ
ครับ
และรุ่นกระบะรุ่นใหญ่นะครับ ที่บอกว่าอยากดูกันนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ตอนช่วง 4:30 นนะครับรุ่นโอเพนก็ยังมีอยู่นะครับ สุดท้ายปิดท้ายด้วย E45 นะครับ
E45
หมัดหนักครับ หมัดหนักนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ มาดูครับ ตอนนี้กำลังลงสนามแล้วนะครับ มันจริงๆครับ นี่แหละครับ งานแข่งขันดีๆ อย่างนี้ครับ Toyota Racing Car Thailand ครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ ไม่ว่าจะเป็นยาง Toyo Tire นะครับ
ครับรถยนต์ Isuzu นะครับ
White Automotive Liquid ครับ
PTT Lubricant
ล้อโลต้า by KPS Accessory ครับ
ครับร้านกริปบายเมกะไทยนะฮะ
อาคานอนไออาคณะคาร์บอนวิสาครับ
ครับช่องนิว18นะฮะ
NVYANGYONT ครับ
BRC Racing Class นะฮะ
ECU Shop ครับ
รวมไปถึง Nitto Header Turbo
เฮียเกานั่นเองครับโหวันนี้ได้เห็นเฮียเกามานะครับ
วันนี้มาร่วมตัวเป็นๆเป็นไง
ใช่ครับ
หล่อ smart ดู
ไม่ผมเคยเจอเฮียเกาเมื่อกี่ปีก็ยังเหมือนเดิมเลยฮะแกหล่ออมตะมากนะฮะเฮียเกา
ใช่ ใช่เป็นคนอารมณ์ดีไง
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ ต้อนรับผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่มาชมกันในสนามสดๆวันนี้นะครับ โอ้โหลุ้นใจหายใจคว่ำเลยครับเมื่อกี้
ขนาดภาคเองก็ยังจะรู้เลยจะเป็นยังไงเพราะเราก็ไม่รู้ไงผลจะออกเป็นไง
ใช่ครับมันภาคเองครับเป็นห่วง พูดตรงๆ ใช่ครับผมเป็นห่วงนักแข่งทุกท่านเลยฮะเราเป็นเหมือนครอบครัวไปแล้วครับ Toyo Tire Racing Car Thailand ปีที่
อ่าฮะ
14 นะครับ
ครับ
นี่ฮะเดี๋ยวกำลังทยอยเข้า grid start อยู่นะครับที่ชื่อคุ้นๆกันอยู่นี่ หมายเลขที่เห็นมาครับ 20นี่ก็คือ
มาแล้วครับอันดับหนึ่งตอนนี้เข้า grid start แล้วสีขาวมิตซูบิชิอีโวคันนี้
เนาะ วิสิตพงษ์ชาดาใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เห็นอยู่นะครับ แล้วก็โทนี่เพอร์ซี่นะครับแหมมีโทนี่เพอร์ซี่ด้วยส่งร้อนส่งเร็วนะพี่โย
เดี๋ยวพิซซ่า 11 12
นะครับ อูชนิเบเกอร์นะครับ
อูสเข้ามาแล้วนะฮะ
นี่ฮะมา
มาดูอันดับที่1ครับ
หมายเลข
VP
20 ใครเอ่ย
32 เพียวดูอิตนะฮะวิสิตพงษ์ชาดาเอเทเกอร์นะเป็นผู้แข่งนะฮะ
เยี่ยมมากเลยเมื่อเช้านี่นายสุดยอดเลยนะสุดยอดมากครับวิสิตพงษ์ชาดานะครับ ผมว่าเมื่อกี้นักแข่งที่ดูอยู่ก็คงโอ้โหว้าว <laughs> นะครับป้าย5นาทีครับสาวสวยจากไว้นะครับ
อ่ะมาดูนักแข่งคนอื่นสิทันไหม
นี่เป็นไงฮะเดี๋ยวใจเย็นครับเดี๋ยวให้เขาเดินบิดนิดนึงฮะนี่ฮะเป็นไงฮะโอ้โหการบิดเป็นไงฮะโอ้นี่แอนซ้ายแอนขวามันนี่เป็นไงฮะ
ไม่มีเมื่อยฮะไม่มีเมื่อย Vice Lady อ่ะ
ตะคิวขึ้นฮะตะคิวขึ้น
มาดูอันดับที่3ครับอุสเชนบังเกอร์นะฮะ
อ๋อนี่ grid ที่3นะครับเป็น
อุสเชนบังเกอร์มาแล้ว Universe Gym
ฮัลโหลอูด fighter fighting fighting
I drink you I drink นะสวัสดีครับ
นะครับ นี่ครับนักแข่งหัวใจไทยครับ เดี๋ยวดูฮะนี่ฮะ
มาดูที่ 4ครับแพรวพันธรรมราภานะฮะ
นี่ฮะ นี่เลยฮะผมเชียร์น้องเลยฮะ น้องแพรวของผมครับ57ครับอิเดมิสึส่งเข้าประกวดครับแพรวพันธรรมลาภา
จ้า
สู้ๆนะน้องแพรว นะครับเอาใจช่วยนะครับทีมงานน้องแพรวด้วยนะครับ เราก็ตามเชียร์น้องเขามาตลอดนะ
ครับ
เนี่ยทุกสนามเลยนะครับน้องแพรวเป็นน้องขับ
มาดูคันต่อมาเลย
ผู้หญิงที่ขับดุมากนะครับเรียกว่าเท้าหนัก
คันต่อมา
ใจเย็นนี่ฮะเดินอยู่ฮะใจเย็นฮะพี่โมฮะพี่โมนี่โอ้รีบนี่ฮะ 85ผมแบบรถแกเนียนจริงๆครับ
หมายเลข
ครับทำรถมานี่3นาทีครับป้าย3นาทีจากโตโย
มาอีกคันนะฮะ
ใคร
EBC Brake B Quick คันนี้ฮะหมายเลข30ครับ
กาวินนะครับ
กาวินคาริสเวิร์ด
ฮัลโหลกาวิน
ไว้เฮ้ยไว้สวยกว่าคนไทยด้วยนะเนี่ย
นี่ครับ
ไว้สวยกว่าคนไทย นี่นะฮะมารยาทงามครับ
fighting fighting นะครับครับ
แข่งในรุ่น F4
ครับ
นะฮะประสบโชคแสนพรชัยนี่วิ่งในรุ่น
ประสบโชค
F2
ครับ
อวยชัยจำรัดวิ่งในรุ่นของ F5 ครับ
โอ้โหตีฮะตีลูคัสฮะ
สถาพรขำพักวิ่งในรุ่น F5
โอ้โหนี่ตาโอฮะตาโอ
อธิวัฒน์สมบัติเลิศสิริก็วิ่งในรุ่น
ฮะ
F5 ดรแชน
ครับ ดรแชนโอเค
ไง นะฮะอนิวัฒน์ขัดเกลาวิ่งในรุ่น
อ่าฮะ
F2 นะฮะ
ครับ
เอกรัตน์พลซื่อวิ่งในรุ่น F5
ครับครับ
พีรวิทย์โนนเพียเข้ามาหรือเปล่า
เฮ้ยรถเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จไหมมีป่ะม
มีป่ะมีครับพีรวิทย์โอ้โหปัก
ี Civic FD นะ วิ่งในรุ่น F2 นะ
อ่าฮะ
พันเทพพัฒนโนรงกรนะฮะ
เคสปอร์ตส่งเข้าประกวด มีอะไรอีกโทนี่เพอร์ซี่ไปอยู่หลังนะครับ ครับแล้วก็เอียนใช่ไหมฮะ
นะฮะ
โหสู้ๆนะครับทุกท่านนะครับ
ตัวป่วนอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณแอนดูครับเมื่อกี้ผมเชียร์คุณอยู่นะฮะ ขับสนุกมากครับ นี่ฮะแหม แหม แหมแอนดูฮะพอเห็นพี่ยุทธก็แหม โอ้โหเนี่ยฮะ นี่ครับแอนดูโคนินนะครับแหมเรียกว่า นักแข่งอารมณ์ดีดาราหน้าตาดีนะฮะโอ้โหคารมก็สุดยอดนะฮะ
เขาเป็นเรียกว่าอะไรนะดาราสายทาง
เฮ้ยทำไมต้องทางอ่ะ
เป็นดาราทางตลอดเลย
ผมถามคุณแอนดูหน่อยเมื่อกี้ขับเป็นไงบ้างครับคุณแอนดูครับ
ขับสนุกครับวันนี้อากาศดี ฝนไม่ตกครับก็ สนุกดีครับแล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นรุ่นไฮไลท์ด้วยแล้วก็นักแข่งทุกคนก็มีสปิริตกันหมดก็ไม่มีการกระทบกระทั่งก็ถือว่าเป็นการแข่งที่สนุกครับชอบมาก
นี่เสียงหล่อเหลือเกินนะ
พอ พูดออกมามันหล่อเลยเว้ยแล้วมันพูดกับเรามันไม่เห็นพูดหล่อไงเลยวะ
เอาไม่สตาร์ทไม่ได้หนึ่งคันเว้ย เอกรัตน์พลซื่อครับ
เนี่ยฮะ
E46
ก็ขอบคุณแอนดูนะครับที่มาช่วยสร้างสีสันนะครับเขาเรียกว่า อย่าลืมนะฮะไปหาเช่าวิดีโอดูได้นะฮะ
หน้าไมค์กับหลังไมค์ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
แอนดูนี่ฮะใครที่มีวิดีโอเทปอยู่ไปหาเช่าดูได้ฮะ บ้านผีปอบนะฮะไม่ได้เล่นฮะ เล่นเรื่องอะไรฮะ อ๋อเรื่องล่าสุดนะฮะโอ้นะฮะ <laughs> แอนดู พี่ยุทธบอกว่าแอนดูไม่เอาค่าตัวครับ โอ้โหมีเรื่องใหม่อีกแล้วฮะโอ้โหมีเรื่อง โอ้มีเรื่องเปรตเรื่องทะเลลวงใช่ไหมครับ
เป็นดาราคิวทองนะเนี่ยใครๆก็
สุดยอดจริงๆครับแอนดู
อะไรนะ
ฮะ
มีสังกัดละครของที่ไหนบ้างนะค่ายไหน
มันนั่นนั่นนั่น นะครับ
เนี่ยฮะดาราสายทางของเรานะ
ครับ นอกจากหน้าตาดีแล้วมุกเขาก็ยังสุดอีกฮะสุดเสี่ยวฮะ นี่แค่มุกนะฮะถ้าเจออย่างอื่นล่ะฮะ
แค่มุกยังไม่รวมลำนะ
โอ้โห ผมละเหนื่อยกับคุณจริงๆคุณแอนดูโอ้โหนะฮะเนี่ยฮะ พี่น้องนักแข่งครับพี่น้องนักแข่งนี่ฮะโอ้โหนำมาแล้วครับพาราโลกครับมุมนี้สวยครับมีเขาเรียกอะไรแบบ
พลานุภาพพลิกโลกอ่ะ
เทเล่เข้าไปไกลๆนะครับดูสวยมากนะครับ อากาศดีไหมฮะ ดีที่ฝนไม่ตกใช่ไหมฮะนี่ฮะ คุณผู้ชมทางบ้านครับ600คนดูครับสวัสดีครับเคลียร์ใครครับค้าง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 ใครค้างไม่เห็นค้างเลยของผมไม่ค้างนะครับสวัสดีพี่โมครับมีคนทักทายพี่โมมาครับคุณพัฒนะนะครับสวัสดีพี่โมครับ
ค้าง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า พัฒนาใช่ไหม
ใช่ครับคุณณัฐสุดาครับเชียร์เอกรัตน์พลซื่อครับโปรเรสซิ่งสู้ๆ
เอ้ยตะกี้เห็นสตาร์ทไม่ติดนะ E46 เอกรัตน์พลซื่อ
ไม่เป็นไรครับเชียร์ไว้ก่อนครับ นี่ครับคุณพีสู้ๆโอ้โหมีเชียร์ในพีเข้ามานะครับ
พีรวิทย์นนเพียฮะ
นี่ครับหมายเลข27ครับ K Sport นะฮะอากอบส่งเข้าประกวดนั่นเองนะครับ คลางชื่อโอเดอะเบสครับพี่เจมบอกมาครับพี่เจม 71ฮะ
อีกแล้วเหรอ รุ่นนี้ป๋าเจมส์เขาจับตาดูอยู่เนี่ยเพราะเขาอดีตแชมป์
อยู่แล้วเพื่อนเขาทั้งนั้น
F2
เพื่อนเขาทั้งนั้นนะฮะรุ่นนี้ เนี่ย เอาละครับตอนนี้หัวขบวนเข้าสู่ทางตรงครับมาสนุกกันต่อครับพี่น้องครับ
F1S F3 F3S นะเต็มตัวติดทานฮะ
ไฟแดงดับลงครับคุณผู้ชมครับมาดูความมันครับกับ
ในรุ่นของ F2 F4 และ F5 ครับเมกาครับ
โอ้โห 6รอบสนามครับ
อันดับที่ 1 มาแล้ววิสิตพงษ์ชาดา F4 นะฮะ Evolution แล้วก็ข้างหลังเขาเป็นอุสเทนบังเกอร์ F5 นะฮะ
พี่โมลังภาคหลาย F เลยครับ
แล้วก็โอ้โห
นี่ครับแพรพันธ์ครับขึ้นมาเป็นอันดับ3ครับ
อันดับ3 OR นะแล้วก็เป็นอันดับ 1 ในรุ่นของ F2 ขับเคลื่อน2ล้อหน้าเทอร์โบ
ครับแล้วก็อันดับ4 overall ครับตามมาด้วยอวิรุธนะฮะนี่ครับ
อวิรุธ
C4 คันนี้ครับหล่อจริงๆครับ โอ้โหเรียกว่ารถ แหม wide body มันแหมดุดันจริงๆนะครับ
อ่าฮะ
ไล่เรียงกันมาครับตอนนี้เข้าสู่100R ครับผู้นำยังเป็นของหมายเลข20ครับ
ครับแข่งขันกันทั้งหมด6รอบสนามโอ้โหเสียงดังเข้ามาในหู
โอ้โหนี่ฮะจุดเกิดเหตุครับเลยเราจะผ่านจุดเกิดเหตุครับเรามาดูครับ S1 ครับนี่ครับ S2 ครับ นี่ track ค่อนข้างแห้งกว่าเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้มันยังไม่มีแดดนะฮะ
ครับ
นี่ครับผ่านมาได้ด้วยดีครับ
คือแท็กแห้งแต่ว่าหญ้าเนี่ยยังมีความชื้น
ใช่หญ้ามันยังชื้นอยู่เมื่อล้อมันตกไปนิดนึงครับเอ้ยขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับนายพีครับไม่น่าเชื่อครับเฮ้ยพีครับหมายเลข27ครับ
เฮ้ย
FD คันนี้ครับ
จากท้ายนะฮะคือ
โอ้โหจากท้ายแถวครับขึ้นมารวดเร็วทีเดียวครับพี่โม
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูลำดับกันอีกทีนะครับ
อันดับหนึ่งยังเป็นของคันนี้ครับวิสิตพงษ์ชาดานะฮะ VP32 นะ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งของเจ้าพีหน่อย
นี่ครับโอเดอะเบสนะฮะโอเดอะเบสนี่ฮะหมายเลข111ครับแล้วก็ตามมาครับไล่เรียงมาครับหมายเลข99นะครับ
คันนี้ก็วิ่งอยู่ในรุ่นของ
อันนี้ฮะ
F4 นะหมายเลข14
นี่ครับ ใช่ฮะ
พฤติพงศ์พิรัศวงศ์นะจาก PK Racing
ป๋าต่อใช่ไหมฮะป๋าต่อดูแลทีมนี้อยู่นะครับ
ใช่
นี่ครับเจ้าพีครับเมื่อวานรถมีปัญหาครับไปหาอะไรมาตั้งถึงนู่นนะเชียงกง
รถเขาทำแรงขึ้นนะก่อนหน้านี้เขาขึ้นไดโน่มาโอ้โหแรงมาเขาระเบิดเถิดเทิงนะวิ่งในรุ่นของ
ใช่ครับ เรียกว่า
F2 กับเครื่อง2ล้อหน้าเทอร์โบนะฮะ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ Civic SV คันนี้ตามมาด้วยหมายเลข90นะครับหมายเลข90นะครับ
หมายเลข90อนุวัฒน์ขัดเกลานะวิ่งในรุ่น F2 นี่พวกนี้ขับเคลื่อน2ล้อหน้าเทอร์โบหมดเลยนะ
โอ้โหเทอร์โบล้วนเลยฮะผูกหอยมาฮะ นี่ครับผู้นำครับหมายเลข20ครับตามด้วยอูชินิเบอร์เกอร์นะครับอันดับที่3อครับหมายเลข57ครับอีเดียมิสึส่งเข้าประกวดครับแพรพันธ์ธรรมราภา
ครับ ส่วนอันดับหนึ่งในรุ่นของ F2 ต้องยกให้ น้องแพรวนี่คันสีชมพูคันนี้
แน่นอนครับนี่ครับนี่ครับซิตี้คันนี้ครับขับโดยนักแข่งหญิงนะครับคุณผู้ชมครับ
แพรวพันธ์ธรรมราภาแล้วข้างหลังเขาคือ F5 นะฮะ
ครับผมอวิรุธนะครับพี่น้องชาวนครปฐมครับเชียร์เขานะ
อวิรุธ
อวิรุธนี่ เขาเรียกว่า ปีที่แล้วนี่ต้องเป็นแบบ best ของสปิริตนักกีฬาจริงๆใจสู้จริงๆครับ โอ้โหนี่ครับน้องแพรวนะครับ หมายเลข57ครับ โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยเอาวิรุธขึ้นไม่ได้อะเนี่ย
อวิรุธครับ อวิรุธกำลังไม่เขากำลังไล่อยู่มันปิดลายมันทางเดียวกัน นะครับ
ส่วนกาวินคาริสเวิร์ดนี่ก็วิ่งอันดับ5นะฮะ
ครับผม อันดับ6เป็นของประธานมาพบสุขครับโอ้โหตอนนี้ครับใช้ลมดูดแล้วครับ
ถูกต้อง เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อ ลายเดียวกันเลย
C4 ครับ C4 ใช้ลมดูดครับ แล้วก็ดันครับดันเข้าไปครับดันเข้าไปครับแพรวพันลูกนี้โยนเข้ามาครับโอ้โหออกจาก S1 มายังดุเดือดเลยครับเข้าสู่ S2 ครับบินได้บินไปแล้วบินได้บินไปแล้วครับโอ้โห ยังครับยังปิดได้ดีอยู่ครับ
งั้นตอนนี้อวิรุธก็คือ อยู่อันดับ3ในรุ่นของ F5 นะฮะ
ครับผม นี่ฮะ หวน
อ๋ออันดับ2ในรุ่น F5 อันดับ1เป็นของอูส
อ้าวมีใครจอดเสียไปครับไม่เป็นไรครับออกข้างแท็กไปแล้วนะครับ นี่ครับนักแข่งชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งครับ อูชเนเบเกอร์ครับเป็นอันดับ2 overall นะครับ
แล้วเป็นอันดับ1ในรุ่นขับเคลื่อน2ล้อหลังเทอร์โบ F5 นั่นเอง
นั่นแหละครับ รถ clean จริงๆครับหมายเลข 20 นี่วิสิตพงษ์ชาดา
นะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูกลุ่มอื่นกันนิดนึงนะกลุ่มอื่นเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ใช่ฮะ ผ่านไปแล้วครับ3รอบสนามเราแข่งกันทั้งหมด6รอบสนามด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
จ้า มาดูกลุ่มของขับเคลื่อน 2ล้อหน้าเทอร์โบกันบ้างนะระหว่างพิรวิทย์นนท์เพียนะฮะอนุวัฒน์ขัดเกลาแล้วก็เจ้าโมนะฮะชยการวัดอักษรนะฮะ
โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหกลุ่มนี้ก็ไม่เบาครับวีรวิทย์นี่ใจสู้จริงๆครับแม่อาชีพเขาก็ตีกลองฮะเขาตีกลอง
ไปวิ่งหาอะไร มา2 วันเพื่อจะมาวิ่งเลสเนี้ย
ใช่ฮะมาดูครับนี่หมายเลข99ครับจาก PK Racing ครับและกลุ่มหลังๆโอ้โหนี่ครับคู่ถูกคู่แล้วครับตอนนี้ถูกคู่แล้วครับโอเดอร์เบสครับโอเดอร์เบสหนีครับโอเดอร์เบสครับแล้วก็ตีครับโอ้โหอวยชัยจำหลัดครับก็ถูกคู่กันจริงๆครับ
มาเขาว่า นี่ครับ <laughs>
BM กับ BM ครับคู่นี้ก็มาอีกแล้วครับวิ่งเรียกกล้องนะเขาบอกว่าวิ่งเรียกกล้องหน่อย
มาวิ่งคู่กันนิดนึง
โอ้โห BM Body Part นะฮะเอามาครับใครครับนี่ครับโอเดอร์เบส111ครับนี่ครับลูคัสครับเจ้าตีครับโอ้โห
หวยชัยจำหลัด
อวย เอาแล้วเขาบอกพี่วันนี้ผมขอวิ่งเรียกกล้องนะมาเอาจัดไปฮะนี่ครับหมายเลขอะไรครับ
ข้างหน้าเขาเป็นใครครับหมายเลข83ใช่ไหมประสบโชคแสนพรชัย
ฮะ ประสบโชคบอกโอ้โหเฮ้ยผมไปก่อนแล้วกันพวกพี่มากันดุเหลือเกินนะครับนี่ฮะตีครับ
เรียก
คาสโนวาครับโอ้โหเอ้ามีรถหมุนออกไปจุดเกิดเหตุครับ
นี่จับกลุ่มนี้ให้ดีจับ
ไปหนึ่งคันครับแต่ไม่เป็นอะไรนะครับเมื่อกี้นะครับเห็นแวบๆนะฮะ
ดูภาพช้าหน่อยสิ
นี่ฮะ อ๋อนี่ครับโอ้โหมันลื่นครับ ไปอีกแล้วนะครับ S Coffee นะฮะจุดหากินกาแฟ
เอากรกฎแก้วปังเนาะ
ใช่ครับ บอกแล้วครับ track มันยังลื่นที่พื้นหญ้าครับพื้น track มันไม่ลื่น
อย่าลงไปย่ำหญ้าเด็ดขาด
อย่าไปย่ำนะฮะชอบแบบมันลื่นนะครับคุณผู้ชมครับ
นะฮะ เห็นแท็กแห้งไงนึกว่าหญ้าจะแห้งตาม
ครับผมนี่ครับพีรวิทย์ครับหมายเลข27ครับ ตัดมาสู่ในกลุ่มผู้นำครับเอ้ยทำไมมันใกล้ขึ้นแล้วครับ
น็อกรอบแล้วครับน็อกรอบ
ใกล้ขึ้นมาแล้วครับอูดเข้ามาใกล้แล้วครับพี่โมครับกดดันหมายเลข20ครับวิสิทธิ์พงษ์ชาดาครับ โอ้โหวิสิทธิ์พงษ์บอกเฮ้ยอยู่ quick มากเลยอายไปก่อนแล้ว นี่ฮะยูโรกับญี่ปุ่นครับ
วิ่ งเวลาเท่ากันนะ1 นาที 11นะฮะ
โอ้โห วิ่ง1 นาที 11เลย
ใช่
นะฮะ เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะฮะ F1N F1 F3 นะครับ F3S นะฮะความมันที่รออยู่นะครับ
เตรียมตัว
โอ้โหตอนนี้ครับนี่ครับ Japan นะ Japan ครับขับได้ฉนหลง
สัญชาติญี่ปุ่นข้างหลังนี่สัญชาติเยอรมันนะฮะ
นี่ครับเยอรมันครับไส้กรอกเยอรมันตามครับ โอ้โหคู่นี้ดีกว่าคู่นี้ดีกว่าครับโอ้โหฉกกันถูกคู่จริงๆฮะ1-1-1ฮะโอ้
เอามาดูคู่นี้ เป็นอะไรที่ถูกเจนนะ
the best ฮะ โอ้โห ก็บอกว่าพี่เดี๋ยวผมจูงผมไปด้วยจูงผมไปด้วยนะฮะตี
ตีเขาบอกว่าสักวันเขาจะต้องขึ้นโอเดอะเบสให้ได้มารอดูว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมครับตี
เขาบอกแล้วเอาแล้วครับ ตีบอกไม่ได้ครับโอ้ไม่ยอมฮะพี่โอไม่ยอมครับ
ขึ้นให้ได้อย่างที่พูดหน่อยขึ้นให้ได้อย่างที่พูด
พยายามอยู่พี่โอ้โหลูคัสนะฮะเอามาดูครับรอบสุดท้ายครับของคู่ชิง battle อันดับ 1-2 ครับนี่ครับอูดกดดันมาครับเข้าสู่โค้งทางนี้แล้วครับโค้งฮอนด้าแล้วครับ
เอาละครับเหลืออีกหนึ่งโค้งสุดท้ายโค้งโตโยต้านั่นเองนะฮะ
ครับผม ไม่น่าจะมีปัญหานะ
โค้งโตโยต้าอีก300 เมตรสุดท้ายมีอะไร
นั่นแหละ
พูดบอกว่าพอแล้วล่ะเขาเป็นที่หนึ่งในรุ่นของ F5 แล้ว
ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว โอเค นี่ฮะโอ้โห
และอันดับหนึ่ง overall นะฮะได้แก่นะฮะวิสิตพงษ์ชาดา VP32 นะฮะอันดับที่2อูสเชนบังเกอร์นะฮะอันดับที่3เข้ามาแล้วครับแพรวพันธรรมราภาอันดับที่4 BMW Z4 คันนี้นะครับ เอาไม่ใช่ครับกาวินคาริสเวิร์ดแซงโอ้โห
อ้าวเฮ้ย กาวินแซงครับ โอ้โหกาวิน
กาวินที่4ครับที่5อวิรุธพิรุณสิรินะฮะ
อ้าวนี่ครับเจ้าพีเข้ามาเหมือนกันครับไอ้คู่ battle มันไปไหนแล้วนี่มาดูอันนี้ดีกว่าเอาแล้วครับมาดูคู่นี้ครับนี่ครับ
อันดับ มวยดูเขาบอกว่าสักวันหนึ่งเขาต้องขึ้นให้ได้ฮะ
พี่น้องครับ พี่น้องครับมาครับเดี๋ยวตีก็บอกพี่โอผมขอหน่อยพี่โอบอกไม่ให้เว้ยเฮ้ยเอามาดูครับตีครับใครเชียร์ลูคัสครับใครเชียร์ลูคัสใครเชียร์โอเดอะเบสครับมาดูครับโอเดอะเบสจูงเข้ามาครับจูงเข้ามาครับตีจะเปิดมาครับ
พี่จุงน้อง
พี่ไม่หลบผมเลย โอ
อ๋อเนี่ยนะฮะพี่จุงน้องครั้บผมโอเค
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงพี่บอกโอ้ไอ้ตีเอ้ยเยี่ยมมากเลยเว้ย
ขึ้นไหม สำเร็จสำเร็จสำเร็จเขากล้องสำเร็จ
เฮ้ยแผนของเราไล่ผลว่ะพี่ป๊อปพี่โมมันเสร็จเราอ่ะ
อันดับเท่าไหร่ไม่รู้ละขอออกกล้อง
นี่แหละครับ
สุดยอดครับ
อย่าหาทำครับเรียกกล้อง นี่ครับชมหน้านะครับ ชมหน้า
The winner ของเรานะวิสิตพงษ์ชาดานะหรือฉายาเขาเอเทเกอร์นะฮะ
สุดยอดนะ มันจริงๆครับเดี๋ยวยังมีต่อนะครับรุ่นต่อไปครับเป็น F1N F3 F3S นะครับ โอ้โห6รอบสนามด้วยกันนะครับไปแล้วฮะ14 รุ่นครับเหลืออีก4รุ่นเท่านั้นนะครับ พอ track มันลื่นนะครับหญ้ามันลื่นนะครับคุณผู้ชมครับมันก็เลยแบบพอเหยียบมันก็ flip ออกไปนิดนึงนะฮะนี่ครับไล่เรียงกันไปครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณอะไรอะฮะอ๋อโอเคฮะ นี่ครับเดี๋ยวไปชมไฮไลท์มันๆครับ